สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ stepgeek นั่นเองนะคะ และนี่คือ Gaming Test นะคะจาก Lenovo Legion นั่นเองนะคะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยนดุก็ทำการแกะกล่องไปแล้วนะคะ ใครอยากดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง สเปคเป็นอย่างไรโดยละเอียดเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเล่นเกมแล้วเป็นอย่างไรบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สำหรับเครื่องนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยนดุทำการออกตัวกันไปแรงพอสมควรเหมือนกันว่าค่อนข้างจะชอบ Red Magic มากที่สุดในบรรดา Gaming Phone ทั้งหมดนะคะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุก็คือว่าราคาเขาดีไม่แพงด้วยนะคะแล้วก็นดุชอบสรีระของการออกแบบของตัวเครื่องเขาเนี่ยนดุว่ามันเหมาะกับการเล่นเกมถนัดมือมากๆซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยนดุก็ยัง confirm ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะในการจับถือแบบในเชิงสรีระนะคะคราวนี้มาดูตัวนี้บ้างนะคะ Legion ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าสเปคนี่ก็คืออัดมาแน่นๆนะคะแล้วก็ดีเลยทีเดียวหน้าตาของตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ ซี ยู ไอ ยู ไอ นะคะนดุดไม่แน่ใจว่าเครื่องศูนย์ไทยเนี่ยเขาใช้ ยู ไอ แบบไหนเพราะว่านดุดก็ไม่ได้เครื่องไทยมาซะด้วยสิตอนที่เขารีวิวกันนะคะเหมือนว่าเขารีวิวกันไปแล้วประมาณกี่เดือนนะคุณผู้ชมเหมือนมีคนบอกว่าตั้งแต่ประมาณเดือนแปดปีที่แล้วอะคุณผู้ชม นานปะตอนนี้มันนี่มันเดือนอะไรแล้วอะเดือนเดือนสองแล้วคุณผู้ชมเก้า สี่ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง ห้าเดือนเข้าไปแล้วนะสมเป็นรีวิวคนสุดท้ายของโลกจริงๆอะแต่ก็ได้ลองอะไรแน่นๆหลากหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่านดุดเองก็พยายามที่จะลองเล่นเกมให้มันดูหลากหลายนะคะเพื่อทดสอบในเรื่องของความร้อนความอะไรนะคะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างขออนุญาตเริ่มต้นจากเกมแรกนะคุณผู้ชมเกมนี้ชื่อว่า Cookie Run Kingdom เกมนี้บางคนจะบอกว่าพี่เอามา test ทำอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าใครที่ถือมือถืออยู่ในมือแล้วเป็น Snap Series เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย สัก แปดสามห้า แปดสี่ห้า ลองดูได้คุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องหนักมากๆบอกได้เลยว่าการที่เครื่องคุณเล่น PUBG แล้วไม่กระตุกหรือเล่น อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรมได้นั้นแทบจะเป็นเรื่องตลกเพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่กินแบตเตอรี่อย่างหนักมากๆคุณผู้ชมแล้วก็กินสเปคเครื่องหนักมากๆเลยทีเดียวก็ใครอยากลองลองได้นะคะลองได้เลยแต่ว่าต้องเล่นมาสักพักนิดนึงนะคะไม่ใช่เล่นแรกๆนี่นดุดเล่นอย่างนี้ดูคุณผู้ชมดูสร้างบ้านกันแบบนี้ นะคะคือเกมนี้มันมีการสร้างบ้านแบบเยอะๆแบบเนี้ยหรือว่าที่มันต้องแบบมีการโหลดในตัวของการทำงานของแบบตึกต่างๆเยอะๆอย่างเงี้ยเอาแค่เก็บเหรียญแบบเนี้ยให้ลื่นแบบเนี้ยคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบ MediaTek รุ่นกลางๆเนี่ยนดุดมีแบบพวก Reno สาม Pro พวกของเลขาดุดนิวัฒน์พัฒน์หกมั้งเอาตัวไม่รอดนะคะ Snap เจ็ดสามศูนย์ ไม่รอด เจ็ดหกห้า ใน vivo นดุดก็ไม่รอดเรียกได้ว่าเป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องมากคือถ้าเกมนี้เนี่ยมันไหลลื่นเนี่ยก็คือโอเคเครื่องนั้นของคุณเนี่ยแรงซึ่งนดุดจะใช้เกมนี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐานใหม่ในการทดสอบ Gaming Test ด้วยนะคะจะเห็นว่าการซูมเข้าซูมออกเนี่ยไหลลื่นมากนะคะแล้วก็จะเห็นว่าตัวละครต่างๆเนี่ยสามารถขยับได้อย่างลื่นไหลมากดังนั้นอยากจะบอกว่าอันนี้ในเรื่องของความลื่นความแรงมันไม่เคยมีปัญหาเพราะว่ามันลื่นอยู่แล้วนะคะ Lenovo เนี่ยยังใส่ตัว Legion ด้านบนมาให้คุณผู้ชมเพื่อวัดอุณหภูมิต่างๆนะคะอย่างเช่นตัวองศาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สามสิ สิบเอ็ดจุดห้า องศา แล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยจะมีการบอกว่า Wi-Fi ของเราเนี่ยแรงประมาณไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็มีมอนิเตอร์ตัว จี พี ยู แล้วด้วยว่าใช้เท่าไหร่ ซี พี ยู ใช้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถเปิดโหมด Rampage นะคะ โหมดนี้เพื่อดันพลังออกมาให้สุด แต่ได้ดูบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปเปิดมันเลย เพราะแม้ว่าคุณจะไม่เปิดเนี่ยมันก็ไม่มีกระตุกเลย ลื่นมากๆนะคะ มีการอัดหน้าจอต่างๆนะคะ อยู่ตรงมุมนี้และเพิ่มเสียงอะไรต่างๆ ก็อยู่ตรงมุมนี้เช่นกันนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยเรายังสามารถที่จะ clean RAM ได้นะคะ แล้วก็เปิดระบบเป็นสั่นได้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอันเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องของนดุเป็นน่าจะเป็นเครื่องของทางจีนเขาก็เลยมีพวก service ของพวก คิว คิว พวกเอ่อ WeChat นะคะ Weixin อะไรเงี้ยเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะดังนั้นก็อาจจะทำให้หลายๆคนไปซื้อเครื่องศูนย์มาแล้วไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ไปดู play กันนะคะบางคนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยพี่นี่บอกเลยนี่ วันนี้เราจะไปเอา skill อะไรดี นะคะ เอา skill defense ไหมเอา magic ดีกว่า magic นี่หายากสุดละนะตอนนี้เลเวลสี่แล้วคุณผู้ชมเราจะทำการ Battle เนื่องจากว่าตอนนี้เรากำลังรีวิวอยู่นะเราจะทำการ auto ให้คุณผู้ชมแล้วกันนะคะ เกมนี้เนี่ยมันสาด skill ใส่กันแบบว่าอลังการมากนะคะ ลองดูได้เลยใครไม่เชื่อว่ามันกระตุกเนี่ยลองดูคุณผู้ชมอย่างเดือดนะคะ แต่ว่าอย่างที่พูดแหละว่า gaming phone ระดับนี้เนี่ยดูไม่มีปัญหาเลย เพราะจากการทดสอบหลาย ๆ เกมเนี่ยของ Lenovo Legion เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าลื่นทุกเกมจริง ๆ มันจะไม่ลื่นก็ไม่ได้เนาะสเปคนี้อาจจะบอกว่าโอ้แปดหกห้า plus คุณไม่ลื่นฮัลโหลมันไม่ใช่อยู่แล้ว เอาเป็นว่าตัว จี พี ยู เนี่ยนะคะไหลลื่นดีบางคนก็ต้องไปเทียบเอาพี่แล้วตัวนี้เทียบกับ Samsung Exynos สองพันหนึ่ง เป็นอย่างไรนดุก็ทำการทดสอบให้เรียบร้อยนะคะว่า Exynos สองพันหนึ่ง ก็เล่นเกมนี้ได้ลื่นไหลเช่นกันนั้นนดุคิดว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยบางจังหวะเนี่ยแปดหกห้า จะมี จี พี ยู ที่เหนือกว่า สองพันหนึ่ง ตัว Exynos เนี่ยเล็กน้อยนะคะก็ยังให้ภาษีที่ดีกว่า แต่เรื่องความเร็วของ ซี พี ยู แน่นอนว่า Exynos นั้นกินไปเรียบร้อยนะคะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความลื่นไหลเนี่ยไม่มีปัญหา อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเปิด Rampage เลย เพราะมันลื่นแน่นอนนะคะ ไม่มีสะดุดเลยอะเอาไว้ว่าจังหวะแบบกึกกักแบบหรือว่า frame rate ร่วงเป็นระยะเนี่ยนดุดเล่นเกมเนี่ยเป็นหลัก สอง ชั่วโมงก็ไม่เจอนะคะไม่เจอเลยจริงๆ อันนี้เราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ซี พี ยู จะขึ้นมาที่ สามสิบสอง เท่าที่เราลองเปิดมาแล้วก็ลองเล่นดูเนี่ย บอกได้เลยว่านดุยังไม่เคยเจอ ซี พี ยู ที่ถึง สี่สิบ องศาเลยนะ อันนี้ในส่วนตัวของนดุไม่เจอนะ ของคนอื่นนดุก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าไม่เกมเผาเครื่องแบบ Genshin Impact อะไรเงี้ยนดุก็ไม่ได้ไม่ได้ทดสอบ เพราะว่าเรื่องลื่นไหลมันลื่นอยู่แล้ว แต่นดุบอกเลยว่าเกมเนี้ยมันไม่เหมาะกับเล่นบนมือถือจริงๆ และหลายๆคนก็คงจะเบื่อ Genshin Impact นดุก็ขออนุญาตไปที่เกมอื่น และตอนนี้เกมนี้มันกลายเป็นเกมแห่งชาติในตอนนี้ไปแล้ว คือทุกคนก็เล่นกันสตรีมเมอร์หลายคนก็ cast กันดังนั้นต้องบอกว่าเราก็ควรที่จะเอามาทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูกัน และมาบอกด้วยว่าเกมเนี้ยมัน กินทรัพยากรมากกว่าที่คิด เห็นเป็นภาพการ์ตูนการ์ตูนแบบนี้เนี่ย แต่เอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันกินทรัพยากรเครื่องมากๆเลยนะคะ นี่นดุไม่กด manual กำลังจะตายในไม่ช้านี้นะคะฮิวหน่อยเร็ว โอ้พ่อสมุนไพรตายเรียบร้อย อ่ะพ่อสมุนไพรยังไม่ตาย อ่ะอีกคนตายเรียบร้อยคุณผู้ชม อ่ะก็เป็นอันพ่ายแพ้ไปนะคะ นี่คือเล่นให้ดูว่าความลื่นไหลนั้นสบายๆนะคะ ก็ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะคะไม่เยอะเลยคราวนี้มาเกมใหม่บ้างเดี๋ยวก็ต้องมีคนถามว่าโหลดจากอะไรนดุดไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Cool App มานะคะตัวนี้พอดีว่าอยากทดสอบเกมนิดหน่อยก็เลยทำการทดสอบเกมอีกสองเกมให้ผู้ชมได้ดูแล้วกันเป็นเกมนอกเพราะอย่างที่บอกเลยว่าเราทุกคนก็อาจจะรู้สึกเบื่อเกมเดิมๆแล้วนะคะเราจะมาทดสอบเกมแบบอื่นบ้างแล้วกันนะคะเกมนี้นะคะโหลดได้ผ่านทาง Cool App เหมือนกันนะคะก็พิมพ์ไปว่า Mini โฟร์ Wheel นั่นเองนะคะใครที่คิดถึงทามิยาแบบนดุดหรือว่าเป็นติ่งทามิยาแบบนดุดเนี่ยน่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้วนะคะเกมนี้เป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวแต่ว่าเนื่องจาก Play Store ของดุดมันเชื่อมกับอันนี้เป็น ROM จีนใช่ไหมกลายว่าอ้าวซื้อของแบบผ่านเกมตรงเนี้ยไม่ได้นะคะไม่รู้กันว่าทำไมแต่ว่าเกมอื่นๆน่าจะซื้อได้ปกตินะนี่คุณผู้ชมคิดถึงกันไหมเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่ใช้ทรัพยากรเครื่องอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแต่ก็เกมอันนี้ก็กลางๆแหละไม่ได้แบบโหดอะไรนะคะแค่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเกมอื่นบ้างเพราะนดุดเองก็เบื่อ test PUBG จะตายอยู่แล้วเหมือนกันบางคนบอกว่าผมไม่เบื่ออ้าวดีเลยนะคะคือนดุดเบื่อแล้ว <laughs> คืออยากทำอย่างอื่นบ้างอ่ะมันเบื่อมากเล่น PUBG เล่น อาร์ โอ วี โอ้โหมันลื่นมากเลยครับหกสิบเฟรมอะไรเงี้ยคือเราแค่รู้สึกว่าเราแบบเบื่อแล้วจริงๆนะคะก็เลยมาลองอื่นบ้างคุณผู้ชมจะได้รู้จักเกมอื่นด้วยเนาะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเจอนี่เลยยงคุโร่ใช่ไหมเฮ้ยเจอนี่กว่า let's go เพราะแต่นดุดเลือก Magnum Saber มาดิอ่ะมามา นดุดที่เลือก Magnum Saber มาตอนเริ่มต้นเขาจะให้เลือกสองคันคุณผู้ชมสองหรือสามคันนะจำไม่ได้ละ นี่นี่ Magnum Saber วี เอส Magnum Saber เออไม่ต้องพูดเยอะหรอกโก เปิดสวิตช์ซะหน่อย เรียบร้อยเปิดผิดด้านด้วยแต่เขาก็ให้ ไปเลยแมกนัม เรียบร้อยคุณผู้ชมตอนนี้เราโอ้เราปล่อยตัวช้ากว่าเขาเห็นนะคุณผู้ชมแต่ว่ารถของเราจะเร็วสู้เขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องที่สองคุณผู้ชมแล้วก็มีมุมกล้องแบบ Bird Eye View นะคุณผู้ชมดูจากด้านบนแบบนี้นะคะรถของเรานั้นนำรถของโกอยู่นะคะตอนนี้เข้าสู่ Final Lap แล้วรถของนดุดยังนำอยู่และ Magnum Saber ของเรานั้นไม่มีปัญหาคุณผู้ชมเข้าที่หนึ่งไป ในสามรอบนะคุณผู้ชม นี่เกมนี้จะเล่นเป็นแนวตั้งนะคะเป็นแนวตั้งเลยทีเดียวก็สนุกเลยเหมาะกับคนที่อาจจะยังคิดถึงนะคะเกมแบบแนวนี้อยู่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมเป็นไงชอบไหมเกมนี้ก็จะมีประกอบรถนะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนแรกจะมีให้สุ่ม body นะก็สามารถที่จะ random ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจได้เลยนะคะสำหรับ body นะคะแต่ว่าระวังนะมันมีของตกแต่งอย่างอื่นที่บางทีเราต้องดูด้วยนะคะแนะนำเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเล่นก็สามารถเล่นแบบสบายๆได้นะครับอย่าไปแบบซื้อนู่นซื้อนี่มากแล้วก็ใช้ Google Translate อีกเครื่องหนึ่งส่องมันเข้าไปเลยเราก็จะรู้หมดว่าเขาต้องทำยังไงพิมพ์อะไรหัวข้อเป็นอะไรเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลแล้วเนาะ มาเลยโซนิกเห็นไหมโอ้นดุดนี้ติ่งแมกนัมนะบอกไว้ก่อน อ่าโอเคพี่เดซึ เปิดสวิตช์ โครงนี้คือโครงซุปเปอร์วันนะคุณผู้ชม ใครอยากดูณดุจรีวิวทามิยานะคะก็ยังคงมีอยู่ในช่องณดุจเหมือนเดิมนะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเสร็จเทปนี้ณดุจก็จะทยอยอัดนะคะตัวของทามิยาเพิ่มให้ละกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปไกลนะคะเกมทามิยาด้วยแล้วก็ตัวทามิยาจริงๆเนี่ยก็ยังคงออกอยู่นะ โอ้โหเป็นไง อีเคแมกนัม เนี่ย ลื่นไหลมาก คือดูเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันดูแบบไม่ค่อยสมประกอบอะอย่างกันดั้มก็จะชอบพวก เอส ดี กันดั้มที่หัวมันโตๆอย่างรถมินิโฟวิวอย่างเงี้ยขนาดมันโอ้แพ้พี่เลสึอ่ะโอ้พี่เลสึ แพ้ไปคุณผู้ชมอ่ะโอเคอันนี้คือเกมที่สองนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยก็ยังสามารถลากจากแนวตั้งได้ด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้อุณหภูมิของณดุจเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า องศาคุณผู้ชมคือมันแบบสบายๆนะคะสบายๆโอเคอีกสักเกมนึงละกันเกมนี้หลายๆคนเนี่ยต้องถามแน่เดี๋ยวถ้าใครถามในคอมเมนต์จะตีให้นะคะเกมนี้คือเกม One Piece แต่ว่าคุณต้องไปโหลดใน Cool App เท่านั้นเพราะมันเป็นเกมญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นเกม One Piece ที่คุณต้องไม่เคยเห็นใน Play Store แน่นอนนะคะเพราะมันไม่มีแห่แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่านึงจะแปลไทยหรือเปล่าเพราะตัวตัวที่มันเดินต่อยๆแย่งธงกันอ่ะมันสุดท้ายแล้วมันก็คือเข้าไทยมาใช่ไหมแต่ว่าเกมเนี้ยมันยังไม่เข้าไทยมานะคะก็รอดูแล้วกันเผื่ออนาคตจะเข้ามานะคะซึ่งเกมมันน่ารักมากๆที่เรายังชอบอยู่เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวละครเขามันดูหัวโตๆนะคะแล้วดูชอบอะไรที่มันหัวโตๆขาสั้นๆอ่ะเออกันดั้ม เอส ดี อ่ะใครไม่รู้จักก็ลองหาดูนะมันคืออะไรตัวสั้นๆขาสั้นๆ <laughs> ชอบอ่ะหัวโตๆหน่อยนี่นี่นี่มันจะเป็นแบบเนี้ยว่าไงทราฟาก้ารอแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวเนี้ยใหม่ด้วยนะคะก็คือเป็นภาคเดโรซาเลยคือเจอกับกลุ่มของเดอฟลามิงโกเลยนะ คือตัวละครเดิมๆก็อาจจะจะมีในอนาคตหรือเปล่านะดูก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้อ่านด้วยอะไรไม่รู้กดไปก่อนคุณผู้ชมสนุกสนุกเกมนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูฉากแอคชั่นเขามันแบบเฮ้ยมันสนุกอะมาแล้วมาแล้วว่าไงทาฟาก้ารอโทราโอะนั่นเองนะคุณผู้ชมตอนนี้กำลังดังมากแล้วก็ตอนนี้การ์ตูนก็กำลังข้ามมาสู้ไคโดนะไม่ spoil แล้วกันไปดูกันเองแล้วกันเนาะ มาเรียบร้อยคุณผู้ชมเนี่ยน่ารักไหมน่ารักไหม นี่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าอยากเล่นให้ได้เนี่ยก็คือเอา Google Translate ส่องก็ได้นะคะจะได้แบบไม่ต้องรู้เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเขาพูดอะไรอะไรอย่างนี้ มาแล้วอันนี้ อันนี้คือเกียร์เท่าไหร่คุณผู้ชมสามหรือสี่ สี่สิเพราะเกียร์สามมันจะนี่ นี่ไงมาแล้ว นี่ ไปต่อยมัน เออนี่ต่อยต่อยต่อยใครก็กดเข้าไปนะคุณผู้ชมก็ต่อย นี่นะ โอ้โจโดฟามิงโก้เลยเหรอเร็วไปปะเนี่ยมาเจ้ามิงโก้เจ้าอุยต่อยมากไปแล้วมิงโก้มิงโก้ ต่อยมันก็คือเราแตะที่ตัวของคู่ต่อสู้นะคะก็จะเป็นการเข้าไปต่อยเอาเลยเอาเกียร์สี่ไปกินต่อยต่อย นี่ไงต่อยก่อนเลยนะ ดังนั้นเราเป็นพระเอกเราต้องชนะคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เราอยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือจอภาพตัวนี้เนี่ย Red Magic เนี่ย สีสันจอภาพ drop กว่านี้นิดหนึ่งแต่สบายตามากแต่ตัวนี้เนี่ยสีเข้มกว่า Red Magic นิดหนึ่งแต่จะดูชอบตัวนี้มากกว่านะคือรู้สึกว่าสีมันกำลังดีถ้าเทียบกับ อาร์ โอ จี Phone สาม เดี๋ยวจะหาว่าดูพูดลอยๆอยู่ไหนเนี่ยเครื่องชั้นฮัลโหลนี่นะคะคุณผู้ชม อาร์ โอ จี Phone สาม เนี่ยปรับจอได้หลายแบบมากก็จริงแต่ว่าปรับยังไงเนี่ยนดุก็ยังรู้สึกไม่ชอบอยู่ดีรู้สึกสีเขามันดูแสบตายังไงก็ไม่รู้นะคะก็เลยแบบอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อ้าวลูฟี่ เปลี่ยนตัวเอาโทราโอมามาแล้วโทราโอลูมซิลูมเออตายไหม ยังไม่ทันทำอะไรโดนก่อนเลยเฮ้ย แทงเข้าไปหนึ่งที ลูม โทราโออย่าเพิ่งตายโทราโอ นี่ไงลูมเข้าไปทีนึงตายตาย เออ นะโดนลูมเข้าไปนะคุณผู้ชมสักหนึ่งเม็ด ก็ใครอยากเล่นเกมนี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองโหลดได้จากแอปพลิเคชัน Cool App นะตอนนี้ก็อุณหภูมิยังอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ องศาอยู่ในบรรดา gaming phone ทั้งหมดที่ดูเล่นมาเนี่ยตัวนี้คุมความร้อนได้ดีกว่า Red Magic ห้า เอส ของดูซะอีกคือ Red Magic ห้า เอส เนี่ยถือว่าเย็นกว่าเยอะมากแล้วนะคะเย็นกว่าตัวห้า Red Magic ห้าเนี่ยคือตอนนั้นร้อนมากนะคะแต่ตอนนี้คือ Red Magic ห้า เอส คือแบบว่าดีขึ้นเยอะมากแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบรวมๆนะนดุดว่าเขามีความเย็นมากกว่า Red Magic จากที่นดุดถือทั้งสองตัวนะเพียงแต่ Red Magic ไม่ได้อยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะอยู่ข้างล่าง พูดให้ฟังเท่านั้นเองนะคะ ต่อยสักทีเออ ตายตาย ต่อยโดฟามิงโกสิ รอมารอรอรอมา ลูม ตาย ตายซะมิงโก้ เอือมิงโก้ โอ้ยมึนอีกแล้ว เปลี่ยนไม่ได้นะตอนนี้มึนอยู่ เอือ เวลาเดินต้องแตะพื้นเอานะครับผู้ชมเดินเดินเดิน แทงเข้าไปทีนึง อ่าอยากจะป้องกันเนี่ยแตะแตะค้างนะคะแตะค้างทำให้ดูเอาชนะก่อนแตะแตะหน้าจอค้างไว้มันจะทำการป้องกันนะคะเรียบร้อยอ่ะเล่นมาหลายเกมผู้ชมความร้อนอะไรก็ต้องบอกว่าขนมกรุบนะคะไม่มีขึ้นแน่นอนสบายๆนะคะคราวนี้มาดูเกมอื่นๆกันบ้างเพิ่มเติมผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะเนี่ยเห็นไหมอันไหนนะอันไหนที่ที่เราแบบเชื่อมต่อกับ Google Play ไว้เนี่ยเราก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะคะแต่ว่าที่เราอยาก test PUBG เนี่ยเพราะอยาก test ตัวของ Haptic ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูนะคะด้านบนด้วยว่าเขาตอบสนองดีขนาดไหนเวลาที่เราเนี่ยใช้งานกันนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยลำโพงคู่ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเสียงดังสนั่นแบบว่าหูแตกเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมถ้าใครที่อยากจะซื้อเนี่ยนะคะก็ตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าลื่นไหลทุกเกมจริงๆนะคะลื่นไหลหมดทุกเกมแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหมันจะลื่นเท่ากับ อาร์ โอ จี ไหม ลื่นเท่า Red Magic หรือเปล่าน่าดูว่ามันลื่นเท่ากันหมดเลยนะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกเลยว่า Touch Screen ดีมากนะคะทุกอย่างเนี่ยอยู่ในระดับท็อปอย่างแท้จริงนะคะกราฟิกนะคะตัวนี้เราสามารถปรับไปที่ตัว Ultra เอช ดี ได้นะคะตัว ยู เอช ดี เนี่ยยังเล่นไม่ได้นะคะเดี๋ยวนุ่นปรับไปที่ตัว Ultra เอช ดี ก็แล้วกันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีลบรอยแบบเขาเรียกว่ารอยอะไรนะรอยหยักรอยหยัก รอบๆตัวอะไรเงี้ยนะคุณผู้ชมสำหรับโหมดของตัวด้านบนนะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะปรับจากข้างบนอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูก่อนเดี๋ยวจำกันไม่ได้อีกตึ๊ดกดล่างลงมาปุ๊บนะมีคำว่า controller นะคะกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยตั้งค่านะคะ L mode เป็นแบบ single หรือแบบว่าเป็น multi นั่นเองนะคะนอกจากนั้นนะคะตัว Sim Slide เนี่ยก็คือเป็นตัวนี้นะคะที่จะให้เราเนี่ยดูได้แล้วนั้นเราไปที่ control จริงๆอ่ะเราจะต้องไปที่ control ของตัว PUBG ก่อนนะคะหรือว่าเกมอื่นๆก็ได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปลากข้างบนออกมาแล้วก็เลือกเอาอย่าง L เนี่ยได้ดูดเอาไว้เล็งนะคะ R ไว้ยิงอันนี้ก็เป็นซิมจริงปิดไปก็ได้เลยเนี่ย นะฮะ L L zoom ซูมอยู่ไหนซูมอยู่นี่ นะคะแล้วก็ R เนี่ยเป็นยิง แบบนี้นะคะเสร็จปุ๊บเราก็ปิดตรึบแล้วเราก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราลอง matchmaking ผู้ชมได้ดูหนึ่งแล้วก็จะลองให้ดูตัวการตอบสนองนะคะของตัว โฟร์ ดี ข้างบนนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ Taptic ตัวตัว touch ข้างบนเนี่ยโอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้วผู้ชมดึกแล้วเนี่ยอาจจะมึนๆไปบ้างนะคะมึนๆไปบ้างตอนนี้ภาพของเราท่านผู้ชมที่เราปรับเอาไว้เนี่ยก็เป็นระดับ ยู เอช ดี นะคะ ยู เอช ดี คือแบบชัดที่สุดเป็น โฟร์ เค นั่นเองอ่าเราอาจจะกดเลขผู้ชมดูได้ไม่เยอะนะเพราะว่าอันนี้มันก็คือทดสอบเฉยๆตัวนี้เนื่องจาก frame rate ที่เราปรับเอาไว้เนี่ยคือ Ultra นะคะเพราะว่าเราปรับภาพเป็นแบบ Ultra เอช ดี เอาไว้นะคะตัวนี้ก็คือ frame rate จะได้ระดับ Ultra เท่านั้นนะคะจะปรับไปถึง Extreme ไม่ได้การเล่นเกม PUBG เนี่ยจากที่หลุดได้ลองเล่นดูนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคือไม่ได้รู้สึกว่ามันมันจะร้อนขึ้นมาหรือว่าอะไรเลยนะคะมันโอเคมากๆ นันดุดว่านันดุดตายก่อนสำหรับตัวทัชข้างบนนะคุณผู้ชมนันดุดว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับทั้ง อาร์ โอ จี แล้วก็ Red Magic ที่ดูใช้มาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคือเขาเขาเขาออกแบบมาให้คล้ายกับว่าให้เรากดลงมาจริงๆคือเวลาเราแตะลงมันจะดังกึกอย่างเงี้ยคุณผู้ชมกึกเหมือนเรากดปุ่มจริงๆนะคะเหมือนบีบเครื่องเข้าไปนิดนึงจริงๆคือกึกกึกซึ่งอันนี้ดีหน่อยตรงที่ว่าใครที่ชอบในมุมที่มันที่มันรู้สึกว่าเราเหมือนกำลังกดปุ่มลงไปจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำได้ดีมากนะคะแล้วก็ได้เปิด PUBG มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่า อ้าว ใจเย็นโอ้โห กำลังอธิบายอยู่เนี่ยนะอุณหภูมิเห็นไหมคะ สามสิบห้าจุดเก้า เท่านั้นเองไม่ได้เยอะเลยนะคะไม่ได้เยอะเลยถือว่าสบายๆนะคะสำหรับจุดนี้คือมันไม่เกินสี่สิบแน่นอนนะคะอันนี้ก็คือวางใจได้เลยถือว่าเรื่องการควบคุมความร้อนเนี่ยค่อนข้างผ่านจริงๆจะให้นดุดเล่นให้ดูเป็นชั่วโมงก็อาจจะไม่ไหวแต่ว่าอันนี้เราก็เหมือนกับมาบอกเล่าให้ฟังว่ามันประมาณนี้แบบนี้นะคะปุ่มเวลากดลงไปเนี่ยถ้าเราจะยิงนะคะก็คือมันจะเหมือนกับว่าเรากดกึกลงไปนิดนึงนะคะแล้วมันจะยิงได้นะคะคือแบบมันให้ความรู้สึกที่ที่ดีกว่าการแตะเฉยๆนะคะคือมันกดแล้วมันตึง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 อย่างนี้ได้ นะฮะอันนี้ก็โอเคอยู่ นะแต่มันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะแต่นดูชอบแบบนี้มากกว่าอันนี้ขอมือมาทางนี้คุณผู้ชมไม่รู้แหละบังหรือเปล่าบังหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้าบังก็ก็คือบัง นะอะไรไม่ได้ เพราะเราอยากให้ให้แบบภาพนิ่งที่สุดนะคะก็คือ ดีสุดส่วนเรื่องอัดไปเล่นไปมันทำได้อยู่แล้วอยากให้ดูเวลาเล่นมากกว่าว่ามันโอเคแต่ที่ปรับเป็น ยู เอช ดี เนี่ยความร้อนก็ก็อุ่นขึ้นมาเหมือนกันนะอุ่นตายเลยคือจะบอกว่าถ้าจะบอกว่ามันไม่ร้อนเลยเนี่ยมันก็โกหกนะคะแต่ว่ามันมันแบบถือว่าคุมความร้อนได้ค่อนข้างดีมากนะคะถือว่าทำออกมาได้โอเคมากๆเลยทีเดียว เรามาต่ออีกสักเกมหนึ่งกันแล้วกันนะคุณผู้ชมตัวนี้นะคะเป็นเกมที่ดูก็ไม่เคยลองเหมือนกันเดี๋ยวมาลองกันนะคะดูภาพกราฟิกมันดูสวยงามเวอร์วังอลังการดีก็เลยอ่ะมาลองกันดูนิดนึงแล้วกันเนาะเกมนี้เนี่ยได้ดูโหลดมาเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับคลิปนี้เฉยๆนะคะบอกก่อนว่าไม่เคยลองเล่นมาก่อนแต่ว่าเกมอื่นๆที่เล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการลองเล่นกันบ้างแล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะตัว Cookie Run เนี่ยเล่นกันแบบสนั่นหวั่นไหวหมดอันนี้เนี่ยตอนโหลดกราฟิกต่างๆก็จะเห็นว่าออร่าของเขามันก็ลื่นไหลคือถ้าเครื่องมันไม่ไหวเนี่ยมันมันกระตุกตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคือมันจะค้างตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเราดึงมันเนี่ยจะเห็นว่า จี พี ยู เนี่ยเขาใช้อยู่ที่สามร้อยห้าเมกะเฮิรตซ์แล้วก็ใช้ ซี พี ยู น้อยมากอย่างที่บอกเลยนะคะทั้งคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเองก็ตามแต่เนี่ยจะมีหลักการทำงานคล้ายๆกันก็คือว่าเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยน้ำหนักมันจะถูกทิ้งไปทาง อ่า จี พี ยู เยอะกว่านะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวนี้กราฟิกจะแบบเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเกมนี้มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมระหว่างที่รอนี่นะจะบอกว่าเสียงเพลงมันแบบช่างมันมันทำให้ใจเราสั่นมากตื่นเต้นมากมันดูสึกยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันว่าเป็นยังไงแต่ดูแล้วมันน่าจะกราฟิกอลังการมากนะโอ้โหนี่แค่ cutscene นะคุณดู อือหือ โอเคขออนุญาตข้ามนะคะ โอ้ โหกราฟิกอย่างนี้เลยเหรอคุณผู้ชมกราฟิกสุดอ่ะไหนดูซิ มีตัวให้เลือก นี่ ดูแบบ อันนี้เป็น Beat Master เนาะอันนี้จะเป็น Mage แน่นอน Ice Priester อ่า Ice Priestess อ่าเป็น น้ำแข็งน่าดูว่าตัวนี้น่าจะดูมันกว่า บางทีเรา เดินหน้าข้ามมัน ไป Create Character อ่ะชื่อนี้แหละ ไป ขออนุญาตขออนุญาต skip นะคุณผู้ชม โอ้คือกราฟิกดูดีเลยนะดูน่าสนใจมาก ก็ภาพคล้ายๆกับ Diablo เวอร์ชันแบบอัปเกรดหนักๆมาแล้ว อืภาพคุณผู้ชม ภาพสะเดวไปเลยถ้าถ้าเกิดว่าที่จะต่อซูมเข้าไปได้ซูมไปเลยนะคือโอ้โหสะเดวมากภาพภาพดีมากดีแบบดีมากๆเลยอืมโอ้ยแบบตรงนี้หกสิบเฟรมนะคะหกสิบเฟรม นะขอดูหน่อยที่มันนี่ป่ะ มือมันบัง บังนิดหน่อย โอ้โห เกมนี้นี่ยังไงก็ร้อนเครื่องแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมอือหือ ตีเด็กมันดูซูมได้ไหมไม่ได้อือหือ ตีตีตี ฟันไปทีนึงโอ้โหคอขาด อืมอืม โหดีมัน กราฟิกดีมากเลยอ่ะคุณผู้ชมดีมากเลยอ่ะ ตายซะเถอะ ฉากเฉิกละเอียดมาก เงินทองไม่เก็บเลยรวยมาจากไหน มาดิ โอ้โหคือ เกมนี้นี่ เครื่องเริ่มอุ่นขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมเห็นเห็นแล้วว่าอุ่นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามัน กราฟิกมันดีมากตีมันตีมันตีมัน เกมนี้โหลดใน Play Store ได้เลยนะคะคุณผู้ชมโหลดใน Play Store ได้เลย โอเคมาดูฉากกันคุณผู้ชมหูดู ดูฉากเขาคุณผู้ชมสีสันเป็นไง คือ มันดีมากนะคะบอกเกมนี้มันดูดีมากเลยทีเดียวนะคะก็ความร้อนขึ้นมาแล้วที่สามสิบแปดนะคะคือถ้าเป็นเกมระดับนี้เนี่ยน่าจะความร้อนน่าจะกินขึ้นมาสักสี่สิบนิดๆนะคะเป็นไปได้อยู่เป็นไปได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นเกมกลางๆที่หลุดเล่นเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ถ้าเกมแบบนี้ก็จะมีบ้างแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยขอยืนยันว่าการจับด้านหลังหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณจะไม่รู้สึกร้อนแบบโอ้ฉันร้อนมากฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยถ้าเทียบกันเนี่ยนดุดบอกเลย อาร์ โอ จี นดุดเนี่ยร้อนจัดๆเลยนะคะนดุดต้องมีพัดลมติดเอาไว้นี่คือ อาร์ โอ จี มันก็จะมีข้อดีอยู่นิดนึงนะคุณผู้ชมคือมันมีพัดลมให้นะคะอย่างที่บอกว่าโอ้โหเครื่องแรงขนาดนี้เนี่ยจะคาดหวังว่ามันไม่ร้อนเลยเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่า อาร์ โอ จี เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเป็น gaming phone อ่ะคุณผู้ชมมันก็จะต้องมีพัดลมที่เข้ามาเหมือนกับว่าช่วยเหลือเขาในจุดที่มันแบบมันร้อนอ่ะคือ gaming phone มันทำมามันก็คือต้องแรงพอมันแรงก็อาจจะต้องคู่กับความร้อนไปนะฮะดังนั้นตรงนี้ร้อนไหมไม่ร้อนนะคะบอกเลยเล่นๆเฉยๆเนี่ยไม่ร้อนแต่ถ้าเล่นแบบเกมระดับนี้แช่แช่นานๆก็อาจจะมีบ้างนะฮะในความร้อนแต่โดยรวมๆนะดุดว่าถือว่าเป็นการควบคุมความร้อนที่ทำได้ดีมากๆแล้วนะคะอ่ะขออนุญาตทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันนะคะผู้ชมเกมเมื่อกี้เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ชื่ออะไร Raziel น่าจะประมาณนี้นะคะและนี่คือ Gaming Test นะคะของ Lenovo Legion Duel นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้คนก็ให้ความสนใจเยอะซึ่งถ้าถามนดุดเนี่ยนดุดว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพด้อยไปกว่า อาร์ โอ จี Phone สาม หรือว่าตัว Red Magic เลยด้วยซ้ำที่สำคัญมันดูดีมากๆจนแบบน่าตกใจเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตไปทดสอบด้านอื่นๆแล้วเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งในรีวิวก็แล้วกันนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตทิ้ง Gaming Test ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะการควบคุมความร้อนดีนะคะ frame rate ไม่ตกเลยตั้งแต่เล่นมาไม่ตกเลยจริงๆนะคะแล้วก็สัมผัสเวลาเราจับตรงนี้จะแค่อุ่นๆเท่านั้นนะคะไม่รู้สึกร้อนจี๊ดขึ้นมาแต่อย่างใดหน้าจอสวยงาม touch screen ดีมากๆและลำโพงเสียงใช้ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะฮะโคตรดังนะฮะดังแบบดังดังเนาะยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปลองส่วนอื่นอีกสักนิดนึงแล้วก็ลองเล่นเพิ่มเติมอีกสักหน่อยหนึ่งเผื่ออาจจะจุดไหนที่อาจสามารถเพิ่มเติมได้ในรีวิวก็จะแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับรายการของเราร่ำลาไปแล้วถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า